ใช่
คือเอาผมต้องพูดอย่างนี้ก่อนคือผมว่าถ้าถ้าใครได้ติดตามเรามาเนาะแล้วก็
อืม
ก็ก็ผมก็เคยทำคลิปกับตอนนี้แหละทำไปแล้วว่า วิธีการเปรียบเทียบผู้เล่นยุคเก่ายุคใหม่เนี่ย มันจะต้องต้องปรับตรงไหนบ้าง
อืม
แต่ก็วงเล็บไว้เสมอยังไงมันก็ไม่ perfect มันมันจะไม่ไม่มีทาง perfect แล้วก็แต่ว่าเราทำได้ดีที่สุด แล้วเราก็แล้วเราก็ควรจะทำด้วยแบบเราจะไม่ใช่แบบว่าแอดอ่าพูดไปโดยไม่มีข้อมูลและหรือเป็นข้อมูล stat ที่เขาจดมาโดยไม่ adjust stat ที่แบบมีอยู่ใน
อืม
Basketball อย่างนั้นมันก็อาจจะไม่ถูกเนาะสำหรับผมนะมัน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 ไม่ถูกแหละโอเค ทีเนี้ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า แต้มที่เราจะพูดถึงในในในซีรีส์เนี้ยเอ่อในคลิปที่เป็นซีรีส์ต่อจากเนี้ย เราจะพูดถึงแต้มการทำแต้มที่ เจ็ดสิบห้า การครองบอลทุกคนจะต้องทำแต้มที่ เจ็ดสิบห้า คิดที่ เจ็ดสิบห้า การครองบอลเหมือนกันหมดเนาะต้องเป็นฐานเดียวกัน เพราะว่าเริ่มด้วยเริ่มด้วย pace เนาะ pace pace แต่ละยุคเนี่ยมันมันไม่เท่ากันเนาะเราจะอ่าเราจะบอกว่าผู้เล่นที่เล่นในยุคหนึ่งที่เล่นใน pace สูงๆอย่างอย่างในอดีตเนี่ยและทำแต้มได้อย่างวิวยกตัวอย่างวิวเลยแล้วกันง่ายๆห้าสิบแต้มเนี่ยมันเล่นบน pace ที่มากกว่าสมัยนี้แบบสามสิบการครองบอลอะไรเงี้ยเออมันเลยเออมันเลยเป็นตัวเลขที่เราก็ต้องปรับลดทอนลงมาว่า
เกินไปเยอะ
ถ้าสมมุติเล่นด้วย pace ที่มันใกล้เคียงกันอะไรเงี้ยโดย adjust ที่เจ็ดสิบห้าการครองบอลนะเจ็ดสิบห้าการครองบอลก็คืออ่าทุกวันนี้มันเล่นกันประมาณร้อยนะเจ็ดสิบห้าคือสามในสี่เออเพราะว่า star เนี่ยเล่นกันประมาณสามในสี่ของ
สามสิบหก นาทีอืม
เวลาเออประมาณสามสิบหกนาทีของจากสี่สิบแปด star เล่นกันประมาณนั้น เราก็ adjust แบบนั้นนะครับ แล้วก็ อันนี้คือการ adjust เรื่องของ volume นะเรื่องของจำนวนแต้มมา adjust ให้มันเหลือ เจ็ดสิบห้า การครองบอลเท่าๆกัน และส่วนที่สองคือมันก็ต้องมีเรื่องของประสิทธิภาพในการทำแต้มเนาะซึ่งอันนี้เราก็ใช้
อืม
true shooting percentage เพราะว่ามันรวมมันรวมสองแต้มสามแต้มแล้วก็ลูกโทษเข้ามาแล้วเนาะแล้วเวลาเราใช้ true shooting percentage ก็อย่างก็ก็เหมือนกันนะทุกอ่าทุกทุกยุคอะมันมีมันมันด้วยเกมที่ปรับเปลี่ยนไป มันก็จะมีเรื่องของอ่า ประสิทธิภาพในการทำแต้มเนี่ย อ่าไม่เหมือนกันเนาะทุกๆยุคเลยแหละ เออเราก็ต้อง adjust เหมือนกันว่าว่าต้อง adjust ยังไงก็วิธี adjust ก็ค่อนข้างค่อนข้างง่ายอ่ะสมสมมุติว่าสมมุติว่าเออสมมุติว่า
Simple <chuckles>
อ่าสมมุติผมยกตัวอย่างปี ปีแถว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 ปีนี้ก็ได้นะปีปีแรกเลยของกราฟเนี่ยก็คือ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนะ ลีกลีกลีกอ่ะ efficiency ของลีกอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผู้เล่นที่ทำแต้มได้ efficiency ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของปีนั้นน่ะก็คือดีกว่าลีก สี่เปอร์เซ็นต์ เนาะหมายความว่าถ้าเขามาเล่นยุคนี้ยุคที่ประมาณห้าสิบกว่าเนี่ยห้าสิบห้า ห้าสิบหกหรืออย่างปีล่าสุดห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดเนี่ยเขาก็ควรจะทำแต้มได้ดีกว่าลีก สี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันเออเราจะไม่สนว่าตัวเลขตอนนั้นนะเขาจะเป็นเท่าไหร่ถ้าเขาดีกว่าลีก
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ assume ว่าเขาจะดีกว่าลีก สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเออทุกคนจะถูก assume แบบนั้นหมดไม่ไม่จะไม่
เพื่อ เพื่อให้มันตัดเรื่องยุคต่าง ๆ ออกไป เพราะว่า
ใช่เพื่อเพื่อตัดเรื่องคุณจะบอกว่าใคร
อืม
defense ดีอันนี้ผมก็ไม่สนดูเราจะไม่สนเพราะว่า
ใช่
ก็ defense ดีแล้วแล้วยังไงก็คุณทำแต้มได้ดีกว่าลีกเท่านี้ถ้า defense
ใช่ ใช่ๆ
เปลี่ยนไปตามยุคก็คุณก็ทำแต้มดีกว่าลีกเท่านี้เหมือนกันที่ประสิทธิภาพดีก็มันก็ตัดตัดเรื่องความ
อืม
bias ระหว่างยุคสมัยออกไป
ถูกต้อง
ได้ โอเคมันก็ criteria เนี่ยก็ก็จะประมาณนี้เนี่ยที่หยิบมาก็จะเป็นแค่เรื่องแต้มแล้วมันก็ adjust ประมาณนี้เนาะแล้วก็
อืม
ก็อย่างที่บอกเหมือนกันครับมันก็จะไม่ perfect ไม่ perfect เนาะแล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือผมเพราะว่าซีรีส์เนี้ยเราด้วย play off เนี่ยผมอาจจะไม่เคยพูดนะว่าเรา adjust ยังไง
อืม
วิธีการ adjust ใน play off เนี่ยก็ก็เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูดีกว่า Basketball Reference เวลาเรา adjust ใน play off เนี่ยเออผมว่าไม่แน่ใจนะเปิดเอาผมยกตัวอย่างปีที่ผ่านมาแล้วกันเวลาเราจะ adjust ประสิทธิภาพในการทำแต้มของผู้เล่นใน play off สมมุติว่าเอาอะไรดีสมมุติว่าอ่าโอเคสมมุติสมมุติอ่าสมมุติซีรีส์เลเกอร์กริซลี่เลยแล้วกัน
อืม <clears throat>
สมมุติซีรีส์เลเกอร์กริซลี่เลยนะสมมุติว่าเราเห็นเนี่ยเราเห็นว่าอ่า lebron james ก็ได้ครับทำแต้มได้อยู่ที่ true shooting ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะในซีรีส์เนี้ย ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าเรามาดูทั้งปีของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอ่า league average เนี่ยผมเข้าใจว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
เดี๋ยวผม recheck ให้ก็ได้อยู่ที่ประมาณอ่า ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม
อืม
เออเลบรอนเนี่ยทำได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การที่จะบอกว่าเลบรอนทำแต้มได้แย่กว่าค่าเฉลี่ย สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะไม่สมเหตุสมผลเพราะว่า
อืม
เมมฟิสเป็นทีมที่ defense ดีกว่า league average
อืม
ดังนั้นเราก็ต้องไปดูว่าเวลาคู่แข่งเจอกับกริซลี่เนี่ย เขาได้ true shooting กันเท่าไหร่ ถูกไหม
อืม
คู่แข่งทั้งลีกเจอกับ Grizzlies เนี่ยเขาได้ true shooting เท่าไหร่แล้วก็แล้วก็มาดูอ่าตรงนี้ก็ได้อ่าอะไรสักอย่างผมก็อ่าใช่ไหมเราดูหน้านี้ถูกแล้วเราก็มาดูไอ้ตรงง่ายๆจริงๆผมว่าก็ดูดูที่ opponent เนี่ยเออแล้วเราก็เราก็จะโอ้โหมันพิษไปไหนวะเอาว่าเราก็จะเห็นก็จะอ่าอยู่นี้นี่ว่าเออเราก็จะเห็นค่าของ Memphis ถูกไหมแล้วเราก็เอาค่าพวกนี้ไปคำนวณ true shooting ซึ่งซึ่งมันมีสูตรอยู่แล้วเราได้ true shooting ออกมาค่าหนึ่งสมมุติว่า true shooting มันออกมาห้าสิบสี่อ่ะสมมุตินะก็พี่เกียรติคิดได้ดูแล้วกันเลบรอนก็เหมือนกับว่าทำแต้มได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เออเวลาคู่แข่งเจอเมมฟิสแล้วทำได้ true shooting ได้ห้าสิบสี่อ่ะมันก็เหมือนเลบรอนทำแต้มได้ดีกว่าค่าเฉลี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือวิธีการ adjust ใน playoff นะซึ่งก็จะทำอย่างนี้กับทุกคนก็ต้องดูว่าคุณเจอใครทีมที่คุณเจอ defense ดีมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าต้องบอกว่ามันเป็นซีรีส์เฉพาะด้วยใน
อืมก็เป็นวิธี
เพลย์ออฟ
อืม
คุณเจอทีมหนึ่งแบบเจ็ดเกมอ่ะ
อืม อืมอืม
เพราะ มัน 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 มันไม่ได้เหมือนเขาเรียกว่าใน
อืม
regular season ที่คุณสามารถใช้ league average ได้เลย เพราะว่ามันแข่งกันหมดอยู่แล้วทั้งทั้งแปดสิบสอง
อ่า คือคือคือ
เกมมันเฉลี่ยทุกอย่างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือทุกทีมมัน defense ไม่เหมือนกันสมมุติคุณเจอแอตแลนตาฮอคอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าคุณทำแต้มได้อ่าไม่รู้สิ
อืม อืม
True Shooting คุณ
หกสิบอ่ะ
คุณหกสิบห้าอ่ะหกสิบห้าสมมุตินะแล้วจะบอกว่าคุณดีกว่าลีก
เออ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่
เออ
เสียให้คู่แข่งทำแต้ม True Shooting แบบหกสิบสองอะไรเงี้ยอ่ะคุณก็ดีกว่าแค่สามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองอันเนี้ยเราก็ต้อง adjust เป็นเป็นเป็น
อืมอืม อืม
case by case เราก็ต้องดูว่าเจอทีมอะไรเจอทีมอะไรเจอทีมอะไรแล้วเราก็ adjust แบบนั้นโอเคครับก็ criteria เนี่ยหมดแค่นี้ครับแล้วก็แล้วก็ก็ประมาณนี้ก็ criteria เนี่ยแหละผมว่าหมดแค่นี้นะ adjust
ซึ่ง ซึ่ง criteria มันมี criteria ของพี่เป้ พี่เป้พูดไปอย่าง ยี่สิบเจ็ด กับบวกสี่
อ๋ออันนั้นเป็น criteria ที่แบบกว้างๆนะตอนผมคิดเกณฑ์ขึ้นมาเนี่ย
เออ
สมมุติคุณทำได้ประมาณยี่สิบเจ็ดแต้มบวก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นที่ทำแต้มได้ดีแต่ว่าผมก็เอามาไล่ดูว่ามีใครทำได้บ้างทำได้บ้างแล้วอาจจะกรองจากตรงนั้น
อืม
เออแต่ว่าตอนทำอันเนี้ยผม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 กรอง volume ที่มันใหญ่กว่านั้นแหละผมผมกรองตั้งแต่ยี่สิบแต้มเนาะแล้วมันก็มี sample ประมาณ สองถึงสามพัน คน สามพัน คนอะไรเงี้ยที่จะ
อืม
เอามาพลอตเป็นกราฟแล้วก็เปรียบเทียบให้เห็นกันแล้วก็ส่วนคนที่ทำได้ดีเนี่ยก็ควรจะทำได้ดีโดยมี sample ประมาณหนึ่งเนาะคือคุณจะเล่นคุณควรจะเล่นประมาณคือผมคิดเอาเองนะคุณควรจะเล่นประมาณอย่างน้อยครึ่งหนึ่งของทั้งฤดูกาลทั้งหมดคุณถึงจะไม่โดนตัดออกก็คือประมาณสี่สิบเอ็ดเกมสี่สิบเอ็ดเกมเกมละสามสิบหกนาทีก็ประมาณ
อืม อืม
สี่พันสี่ร้อย อะไรเงี้ยก็คือผมปัดไป หนึ่งพันห้าร้อย คือคุณต้องเล่นมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นาทีอ่ะและใน เพลย์ออฟ คุณควรจะเล่นมากกว่าห้าร้อยนาทีนะ เออ
อืม เพื่อให้มันเป็น sample ที่น่าเชื่อถือมากที่สุดในการ
อืมไม่งั้นคุณคุณแบบมาถึงปุ๊บคุณตกรอบเลยเนี่ยมันก็อาจจะเป็น
คัดออกมา
sample ที่คุณเล่นซีรีส์เดียวแล้วคุณตกรอบเนี่ยอาจจะ
อืม
น้อยไปหน่อยเนาะ
เป็นซีรีส์ที่น่าเอ๊ย
เออ
เป็น เป็น sample ที่น่าเศร้าไปนิดหนึ่ง
เออมาน้อยไปหน่อย
เออ
ไปเลยเนี่ยยุคเก่าบ้างครับก็คือ Elgin Baylor ที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนาะก็
อืม
Baylor เนี่ยผมว่าเออจริงๆแล้วข้อดีของ Baylor ก็คือหาค่อนข้างก็ก็ถือว่าโอเคนะ volume ถือว่าใช้ได้เลยก็เกือบแตะแตะสามสิบยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบอยู่แถวๆเนี้ยในเฉพาะช่วงช่วงแรกๆเนี่ยเออผมว่าทำได้ค่อนข้างดีเป็นคนที่ผมว่าถ้าใครไม่แน่ใจว่าอาจจะไม่ได้เคยดูกันใช่ไหม
อืมมันน่าจะหาดูยากมากอะ
ผมก็ไม่ได้ดูเออมาหาดูค่อนข้างยากแล้วผมผมก็ผมก็ไปเปิดดูเคยเปิดดูมาบ้างแหละก็เป็นคนที่ค่อนข้างผมคิดว่าเป็นคนที่
ฟิล์มเต็มอะ
first step ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็เป็นคนที่อ่า skill อ่ะเมื่อเทียบกับยุคของเขานะแบบเป็นคนผมว่าเป็นคนแรกๆที่เริ่ม cross over ในใน เอ็น บี เอแต่ก็อาจจะเป็น
อืม
basic cross over นะไม่ได้เหมือนผู้เล่น
ไม่ ไม่ได้เหมือน
สมัย
Kyrie Irving อะไรอย่างงั้นนะ <chuckles>
เออ เออไม่ได้ขนาดนั้นก็แค่แบบ cross จากซ้ายไปขวาที่มันที่มันดูแล้วมันมันไม่เหมือนคนในยุคนั้นเออนั่นแหละผมว่าคือ
เออ
Elgin Baylor ที่ที่อ่าเป็นคนที่มี skill เมื่อเทียบกับยุคของเขาเออ
อืม เท่าที่ เท่าที่ผมเคยดู ผมรู้สึกว่าเขาดู versatile ในตำแหน่ง
เนี่ยเป็น มี move ที่
forward อยู่นะ
อืม
เลี้ยงเอยเข้าถึงห่วง
อ่าใช่
แล้วก็การยิงถ้าผม
ใช่ใช่ใช่ทำได้
ถ้าผมจำไม่ผิดการยิงจาก Mid range ของเขาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ
อ่าอ่านั่นแหละแต่ก็อย่างก็ประมาณเป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะนำยุคนิดนึงนิดนึง
อืม อืม
นิดนึงเออก็ก็อันนี้ก็เป็นแต่ว่าก็ประมาณว่ามันก็เออก็เลยพลอตออกมาเนี่ยก็แต่ว่าเรื่องของ efficiency ก็ไม่ได้เด่นเท่าไหร่เนาะแล้วก็แต่ volume มันถือว่าโอเคแล้วก็สิ่งที่ผมอาจจะแล้วก็เป็นคนที่สามารถ convert ไปใน playoff ได้
อืม
ก็มีหลายๆปีของ playoff ที่ทำได้ไม่แย่เมื่อเทียบกับ regular ที่เขาเคยทำเนาะเอออย่างในปีที่เป็น sample อย่างเงี้ยเห็นไหมห้าร้อยนาทีก็บวกบวกทั้ง volume บวกทั้ง efficiency บวกทั้ง volume บวกทั้ง efficiency อะไรประมาณนั้นเนาะก็ก็เป็นคนที่สามารถ convert ไอ้สิ่งที่ดีใน regular แปลงไปที่ playoff ได้ปัญหาเนี่ยปัญหาของ Baylor เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจก็คือแก lack of longevity เนาะคือ prime แกค่อนข้างสั้น
อืม
เออเป็นช่วงที่เป็นคนที่ prime อ่าช่วง prime ค่อนข้างสั้นเนาะแล้วก็เวลา drop ก็ drop ก็ drop
drop drop drop แรงอะ <chuckles>
ไปเยอะ อะแต่ว่าแต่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 ว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดที่แบบมันก็ยังบวกจาก
drop แรงอะ
league average นะก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ว่าก็ถือว่า drop เออก็ก็เป็นคนที่น่าสนใจเนาะแล้วก็เป็นคนที่ที่ผมชอบคือเป็นคนที่ ahead his era เขาอะเป็นคนที่
อืมอืมมาก่อนการอะ
ที่นำ era ของเขาเออ
ถ้าศัพท์วัยรุ่นหน่อย
อืมประมาณนั้นก็น่าสนใจเป็นคนที่น่าสนใจก็เลยเอามาให้ดูครับก็ถือว่าก็คงไม่ติด top สิบหรอกผมคิดว่าเออร์กินเบลเลอร์เนี่ยก็คงไม่ติด
อืม
top สิบหรอกดูจาก longevity ดูจาก sample ที่มันมันไม่ได้เยอะเหมือนคนอื่นเออแต่ว่าเป็นคนที่น่าสนใจต่อเลยต่อเลยไหมต่อเลยเนี่ยก็คือคนนี้ผมว่าก็น่าสนใจนะเป็นคนที่ผมว่าน่าสนใจมากๆคนหนึ่งเป็นคนที่อ่าผมว่า
ใช่ใช่ ต่อเลย
efficiency สุดๆเป็นคนที่เออแต่ว่าเออเควินแมคเฮลเนี่ยเป็นคนที่
โหดโหดสัตว์ แมคเคลอะ
efficiency สุดๆเนาะคุณจะเห็นว่าแบบตั้งแต่แปด สิบเอ็ดเนี่ยสิบสองอ่ะเออบวกบวกตรงเนี้ยมันเยอะมากๆเนาะคือบวกทุกปีอ่ะเอามีปีสุดท้ายอ่ะลบแต่ว่าก็ถือว่าเป็นคนที่ทำได้ดีมากๆในเรื่องของ efficiency เป็นคนที่เป็นเป็นจอมโพสคนหนึ่งอ่ะครับเออก็เป็นคนที่ post มี post move skill เยอะมากๆ
Up and Under ถ้าใครเคยดูอะปุ๊บโพสไปแล้วก็
แล้วก็ sample เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ
up under
ใช่เป็นคนที่ skill ผมว่า skill มากๆเอ่อแล้วก็เป็นคนที่
ใช่ใช่
longevity ถือว่าทำได้ดีมาอ่าอย่างอย่างยาวนานนะถ้าเรามาดูกราฟที่ผมพอเนี่ยผมว่าเป็นคนที่ทำได้ดีในมาอย่างยาวนานเนาะแล้วก็
อืม
เออมันยากเหมือนกันนะที่คุณจะมี efficiency แบบตั้งแต่แปด เก้า สิบไปหลายๆปีอ่ะ
อืม
เออมันมันแทบหาลำบากเอาว่าถ้าผมเรียงผมหามาจากเนี่ยสองสามพันก็คือผมว่าหาลำบากคนที่มี efficiency แบบเนี้ยและทำได้เยอะบางคนอาจจะโผล่มาปีนึงปีต่อไปก็เออก็อาจจะไม่ได้เยอะละเออ
ไปละ ใช่ใช่
หรืออะไรเงี้ยเออมันหาค่อนข้างลำบากเออก็สำหรับแมคเฮลเนี่ยผมว่าทำได้ดีเป็นคนที่ก็ pay off ก็ถือว่าทำได้โอเคนะก็ในในปีที่มี
อืมก็ยังอยู่ในโซนเดิมๆนะ
sample ก็ถือว่าทำได้โอเคอืมในปีที่มันไม่ได้ไม่ได้มี sample ก็ถือว่าอยู่ในโซนที่เดิมๆของแกถึงว่าจะ sample น้อยหรือ sample เยอะแกก็ยังทำแต้มได้ก็ประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แต้มบวกแปดถึงสิบสองอะไรเงี้ยเออก็
เราเราพูดได้ไหมว่าเขาเป็นหนึ่งใน option สองในการทำแต้มที่ดีที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์
อืมได้ได้ผมว่าได้เขาเป็นผมสำหรับผมเขาว่าผมว่าเขาเขาคือ best sixth man คือเขาอ่ะข้อเสียคือคือที่เขาไม่ได้สเกลอันนี้ผมอาจจะไม่แน่ใจอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันคือผมผมเขียนผมโน้ตไว้ว่าเขาเขาเล่นในฐานะ
เพราะว่า เพราะ เออ
sixth man เนี่ยเยอะมากๆซึ่งมัน limit
เขาเล่นเป็น sixth man เหรอพี่เขาเขาไม่ใช่ตัวจริงเหรอ
อ่าเขาได้เขาไม่ใช่ตัวจริงเขาเขามีตัวจริงบางปีนะแล้วก็เป็น sixth man บ้างถ้าถ้าผม search ดูเขาได้เขาได้ผมเข้าใจว่าเขาได้ sixth man สองปีอ่ะ
ได้ได้พี่พูดไปเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเช็คให้
ผมจำไม่ เออแล้วก็แล้วก็ซึ่งผมว่าตรงนั้นน่ะมันก็อาจจะ limit อ่า opportunity ของเขา
อืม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 
ไปไปหลายๆปีที่ที่เขาอาจจะได้ minute เยอะกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออว่ะพี่จริงด้วย
เออ เขาเป็น sixth man
โหหกห้าหกปีแรกอ่ะแกเล่นเป็น sixth man เลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก่อนที่จะมาเป็นตัวจริงแบบ
ใช่ใช่ใช่
แบบ solid ตัวจริงอ่ะสี่ปีเองนะเขาเป็น solid ตัวจริงแค่สี่ปีแล้วเขาก็กลับไปใหม่
เออจริงก็แป๊บหนึ่งไหม เออแล้วเขาก็กลับไปเป็นใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ก็ผมว่าเขาเล่นเป็น sixth man บ่อยค่อนข้างบ่อยแล้วก็อาจจะ
อืม
limit เรื่อง opportunity ในการทำแต้มไปประมาณหนึ่งแต่แต่ก็ก็เลยเป็นข้อเสียแหละก็คือ
อืม
low volume ถ้าเทียบกับคนอื่น
ใช่
อืมก็คือคงไม่ติด top สิบอยู่แล้วแหละสำหรับ McHale แต่ว่าผมว่าก็เป็นคนที่น่าสนใจในการในการผมว่าก็เป็นคนที่ skill เหมือนกันถ้าถ้าใครอยากดูก็ลองไปดูนะผมว่าเป็นคนที่โพสได้ skill มากๆเออ
ลองไปดูเทปอะโหใน YouTube มีเยอะเลย
a lot แบบคือเป็นคนที่โพสได้ดีมากๆแล้วคือเคาน์เตอร์ได้ทุกอย่างผมว่าแกเคาน์เตอร์ได้แบบจนคือคือแกเคาน์เตอร์ได้หลายๆอย่างจน
ใช่ มาก
efficiency แกสูงมากๆวิธีการโพสของแกอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็ก็เป็นคนที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะ
ๆแทบทุกลูกอ่ะ
limit ในเรื่องของ volume นิดหน่อย
ย้อนย้อนกลับไปหน้าตารางแต้มหน่อยได้ไหมครับพี่เป้เผื่อเผื่อใครไม่
เออแต่อย่างที่
get ว่าทำไมเราถึงบอกว่า volume ของสกอร์เขาน้อยคือ คือเขาเขาทำอยู่ที่ประมาณถ้าเฉลี่ยนะ ปีที่ peak ๆกันเนาะพี่ อยู่ประมาณยี่ยี่สามอ่ะยี่สองจุดห้าถึงยี่สามทุกปี อืม มันมันไม่ไปแตะถึงประมาณ อ่า อย่างอย่างไอโยคิดสามปีล่าสุดก็แบบ หรือยานี้ก็แบบยี่ยี่เจ็ด up ทั้งนั้นอะไรเงี้ย
อืม
อืม มันมันก็เลย
แต่ว่ามันก็อาจจะ
มาเชื่อมกับสิ่งที่พี่เป้บอกแหละว่า
ใช่
minute sixth man มันอาจจะเยอะไปในช่วงต้นของ career ของแก
อืม
อืม
แต่ก็เป็นคนที่ high high efficiency และมันมันค่อนข้างผมบอกอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ค่อนข้างเออมันก็มันก็ยังไงมันก็ค่อนข้างสเกลให้ทีมได้มันคือมันก็ช่วยเหลือทีมได้เออคือก็
อืม
แต่แต่ก็แต่ถามว่าจะติด top สิบไหมก็ก็คงไม่ติดแล้วก็
อืม
เออแต่ผมว่าอยู่ top top นะแล้วก็เป็นคนที่น่าสนใจก็เลยเลือกมาเนาะก็เป็น honorable เหมือนกัน